ใบงานที่ สาม นะคะ มีกราฟมาให้และให้เราทำเองเนาะ อ่ะ อันนี้เป็นเลขอะไรลูก เลขสาม ก็จะเป็นใช้เป็น x ไปทางขวามือหรือไปทางคาเฟ่ก็เป็น x แล้วอ้าปากมากกว่า สาม นะคะ อันนี้ไม่ได้เป็นวง อันนี้เป็นวงโปร่ง เพราะฉะนั้นไม่มีเครื่องหมายเท่ากับนะคะ ข้อหนึ่ง ต่อไป อันนี้เลขอะไร เลข อุ้ย อันนี้เลขหนึ่งเนาะ ถ้าเป็นเลขหนึ่งก็เป็นเริ่มที่ x ไปทางขวามือเหมือนกัน x มากกว่าก็คืออ้าปากนะคะ หนึ่ง ทีนี้มันเป็นวงทึบแสดงว่ารวมหนึ่งด้วยนะคะ ก็เป็น x มากกว่าหรือเท่ากับหนึ่ง ต่อไป x เหมือนกัน x แล้วก็มีลบสองไปทางซ้ายมือหรือไปทางไล่ผักก็คือตูดแหลมน้อยกว่านะคะ เป็นวงทึบก็มีเท่ากับ ต่อไปข้อเจ็ด ข้อเจ็ดนี่คือเอาหมดเลย เห็นไหมตรงนี้คือเอาหมดเลยนะ แล้วก็ลูกศรยาวเลย ไม่เอาอยู่ค่าเดียวคือสี่ เพราะฉะนั้นนี่คือ x ไม่เท่ากับสี่นะคะ ต่อไปข้อเก้า x ไปทางขวามือมากกว่าศูนย์นะคะ แล้วก็ไม่ได้รวมศูนย์พอดี ตรงนี้คือคำตอบนะ นี่ ต่อไปนี่เป็นเป็นช่วงนะคะ เริ่มที่ลบสาม x อยู่ตรงกลาง ไปสิ้นสุดที่ห้า มีวงทึบวงหนึ่งคือห้า เพราะฉะนั้นตรงนี้มีเท่ากับด้วย แต่ตรงลบสามเป็นวงโปร่งไม่ต้องมีนะคะ ต่อไป อันนี้เป็น x ไปทางขวามือมากกว่านะคะ เราก็เลขอะไรเลขหก เป็นวงโปร่ง เอ้ย ไม่ใช่เลขหก ขอโทษ เริ่มที่ลบสอง อ่า ก็คือเริ่มที่ลบสองนะคะ แล้วก็เป็นวงโปร่ง ก็คือไม่มี ไม่ต้องมีเท่ากับ ต่อไป x ไปทางซ้ายหรือไปทางไล่ผักก็คือน้อยกว่าตุดแหลม เริ่มที่สิบห้า ก็คือ x น้อยกว่าสิบห้านะคะ ต่อไปเอาทุกค่าเลย ตรงนี้เอาหมดเลย เห็นไหม โป่งอยู่ที่เดียว โป่งคือไม่เอา ไม่เอาลบหกก็เป็น x ไม่เท่ากับลบหกนะคะ ต่อไป สิบเก้า สิบเก้า เป็นช่วงนะคะ คำตอบอยู่ในช่วงนี้ ก็เป็นลบหนึ่งร้อยห้าสิบ x อยู่ตรงกลาง แล้วก็ห้าสิบอยู่ตรงกลาง เป็นวงทึบทั้งหมดก็คือมีเครื่องหมายเท่ากับด้วยนะคะ